เอสวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเกือบบ่ายสองโมงครึ่งแล้วนะคะเรากำลังเดินทาง ไป ปาร์ตี้ปาร์ตี้บ้านเพื่อนเพื่อนใหม่นะคะเผอิญได้รู้จักเขาโดยบังเอิญ เมื่อ น่าจะสองสองสัปดาห์ที่แล้วนะคะว่าพาเพื่อนไป กินอาหารที่ร้าน ที่ร้านเกาหลีข้างบ้าน แล้วก็ได้ยินเสียง คนคุยกันเป็นภาษาไทยนะ ก็เลยมองหาดูรอบๆก็เจอค่ะสามสาวเขากำลังนั่งคุยกันอยู่โบก็นั่งคุยกับกับเพื่อนที่โต๊ะโบ๊ทแหละว่าเออเนี่ย ได้ยินเสียงคนคุยภาษาฉันด้วยล่ะ
Prepare to make a legal U-turn in seven hundred feet.
แต่ว่า แต่ว่าฉันไม่รู้จักเขานะคะ
Make a legal U-turn.
ก็เลย ไม่ได้ไปทักตอนแรกทีนี้พอจะกลับบ้านก็เลยนึกถึงว่าเอ๊ะ
Make a legal U-turn.
ไปทักหน่อยดีกว่าก็เลยเข้าไปทักทายเขานะคะแล้วก็บอกเขาว่า ถ้ามีปาร์ตี้อะไรก็เชิญได้นะคะถ้าว่างก็จะไปเขาก็เลยพี่ พี่คนหนึ่งก็เลยชวนมานะคะว่าเออวันที่สิบสามก็คือวันนี้เนี่ยจะมี มีปาร์ตี้ที่บ้านแล้ว ห่างจากบ้านประมาณยี่สิบนาทีนะคะก็เลยไปสักหน่อยนึงแต่ว่าคงอยู่ได้ไม่นานเพราะว่า เขา น่าจะเลิกสองทุ่มแหละเราต้องรีบกลับมาทำการบ้านต่อนะคะตอนนี้ก็กำลังเดินทางดูฟ้าครึ้มอ่ะไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่า ยังไงก็หวังว่า จะได้กลับก่อนฝนตกอะนะ ให้ดูนะว่าในหมู่บ้านนี่มีแต่บ้านสวยๆอ่ะ รถขับเลยบ้านเขามาแล้วแหละ เออมีแต่บ้านสวยๆทั้งนั้นเลยแต่ว่าดูฟ้านะฟ้ามันครึ้ม เดี๋ยวเราจะเข้าบ้านเลขที่สิบเอ็ดกันนะคะ มีสิบเจ็ด สิบห้า ที่เห็นแล้วแหละมีรถจอดเยอะแยะเลยอ่ะเดี๋ยวโบ๊ทจอดตรงนี้แล้วกันแล้วก็ เดินเข้าไป สามหรือว่าจะไปจอด เดี๋ยวเข้าไปจอดดีกว่า นี่อะบ้าน เดี๋ยวเข้าไปเลยดีกว่าเนอะ ปื๊ด นี่ไงบ้านเลขที่สิบเอ็ดอุ๊ย บ้านหลังนี้แหละ เออบ้านพี่เขาสวยดีเนอะ เอ๊ะเดี๋ยวมาเราจะไปขวางทางเขาเปล่าวะ งั้นเราจอดแทรกตรงนี้ละกันเผื่อจะได้ไม่ทับไม่ขวางมั้ง หลังบ้านน่ะมีสวนมีน้ำตกด้วยอ่ะสวยจังเลยชอบ บ้านพี่ก็น่าอยู่ดีนะ โอ้ยอาหารเยอะแยะเลยอ่ะ มีปลาหมี่ โอ้ยน่าจะเป็นขนมจีนขนมอะไรวะเนี่ย อายำยำยำโอ้โหใช้ได้เลยอ่ะ อืมนี่ นี่น้องๆสวัสดีค่ะ <laughs> นี่นะคะ พี่ เจ้าของบ้านนี่พี่เจ้าของบ้านนะคะพี่สุบิน <laughs> จะเอ๋ ไม่มา
And at, at the same
มีอาหารน่ากินหลายอย่างเลยนะคะมีน้ำพริกกะปินะคะ
Really good.
แล้วก็ไส้อั่วขนมจีนราดหน้านะคะ
พี่ส่งรูปมาให้หนูหน่อยแล้วกันนะคะ
แล้วก็ยำ
กดไม่ลงแล้วค่ะ
ได้ได้
ทำงาน
The, the oppressive totalitarian government.
ชอบบ้านพี่เขาน่าอยู่มากเลยอ่ะบ้านพี่เขาน่ารักอ่ะ นี่ในครัวนะคะทำกับข้าวกัน อันนี้น่าจะเป็น ทุเรียนป่ะข้าวเหนียวทุเรียนมั้งเดาเอา เพราะว่ามันไม่มีอะไรให้ให้คุย อันนี้ เมื่อกี้น้องก็เถียงกันอยู่ว่าแจ่วหรือน้ำพริกหนุ่มนะคะน่าจะอร่อยอยู่แล้วก็ข้าวเหนียวนะคะแล้วก็แม่ครัวกำลังทำอะไรทุกอย่างทำอะไรคะ
เอ่อกะทิราดข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ
กะทิราดข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ โป๊ไม่รู้จักยังไม่รู้จักใครเท่าไหร่แล้วแต่โป๊ไม่อัดวิดีโอแล้วไม่สนใจ โอ้ อันนี้ก็มีพันช์ด้วยนะคะ สองโหลนี่เป็นแอลกอฮอล์หมดเลยนะ
David's eyes are bad. Mine are bad, but his are really bad. He can't see anything.